แอฟทักษอร ภักสุขเจริญ ดีใจหนักมากยิ้มปริ่ม หลังจากกลับบ้านมาเจอเซอร์ไพรส์ในคืนวันลอยกระทง 2566 จากคนสำคัญ หลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับดาราสาวสุดสวยแอฟทักษอร ภักสุขเจริญ เปิดตัวคุยกับนักแสดงหนุ่มรุ่นน้อง ณนกุลชานนท์สันตินธรกุล โดยทั้งคู่ได้ยอมรับซุ่มคุยและพัฒนาความสัมพันธ์กันมาเรื่อยๆได้ปีกว่าแล้ว อาการตอนนี้หัวใจพองโตเลยก็ว่าได้ ล่าสุดถือเป็นโมเมนต์ที่น่ารักของแอฟทักษอรและลูกสาวน้องปีใหม่โดยทางด้านแอฟทักษอรเจอเซอร์ไพรส์หลังกลับมาจากทำงานในคืนวันลอยกระทง 2566 โดยทางด้านแอฟทักษอรได้โพสต์สตอรี่อินสตาแกรมเจอเซอร์ไพรส์ในวันลอยกระทงที่ทางด้านลูกสาวน้องปีใหม่จัดเตรียมไว้ให้พร้อมข้อความที่ Love You งานนี้ทำเอาทางด้านคุณแม่แอฟนั้นปลื้มปริ่มหนักมากและได้โพสต์ข้อความเอาไว้ด้วยว่าเลิกงานกลับบ้านมาเจอสิ่งนี้ในคืนลอยกระทงขอบคุณนะคะ